สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เซ่เหว่Channel ช่องเล่าเรื่องอันดับสุดท้ายของประเทศ คลิปนี้เป็นฉากประทับใจจากซีรีส์เรื่องศรีอโยธยา โดยเป็นฉากที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศหรือสมเด็จพระมหาธรรมราชาที่2กษัตริย์อยุธยารัชกาลที่ 4 แห่งราชวงศ์บ้านภูหลวง ทรงตัดสินพระทัยว่าจะยกราชสมบัติให้แก่พระโอรสพระองค์ใด โดยช่วงนี้แอดมินประสบปัญหานู่นนี่นั่นสารพัดนิดหน่อย จึงทำให้ความสามารถและสมรรถภาพในการทำคลิปเล่าเพียวๆโบกที่ 65 อาจจะต้องล่าช้าไปอีกนิดหนึ่ง ยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับ ข้าน้อยนั้นสมควรตาย 300 ล้านครั้ง แต่ครั้งนี้ขอไว้ก่อนเด้อครับเด้อ
ลูกช่างมีกรรมเหลือเกิน กรุงศรีร้างสงครามมานานนับร้อยปี แต่ทำไม ต้องเกิดในแผ่นดินลูก
มาสายตามเคยนะ เอกทัศ แต่มาสาย ก็ยังดีกว่าไม่มาเลย จิตสุนทร สุนทรเทพ เสพภักดี เจ้าคงไม่รู้หรอกว่า พ่อดีใจมากแค่ไหน ที่เจ้าทั้งสาม ได้เกิดมาเป็นลูกชายสามองค์แรกของพ่อ โดยเฉพาะเจ้า จิตสุนทร ลูกคนใหญ่ ส่วนเจ้า อุทุมพร ลูกเล็ก เจ้าคือความชื่นใจของพ่อ ความมัน ความเพียร ในการศึกษาตำราเรียนของเจ้า จะนำพาเจ้าไปสู่ความเจริญในภายภาคหน้า พ่อคงจะมีเวลาเห็นหน้าพวกเจ้าอีกไม่กี่เพลานัก จึงขอโอกาสนี้ แต่งตั้งองค์รัชทายาท สืบสันตติวงศ์ เพื่อครองแผ่นดินต่อจากพ่อ โดยพระนาม แห่งพระมหา บุรพกษัตราธิราช แห่งราชอาณาจักรศรีอโยธยา ข้าขอแต่งตั้ง กรมขุนพรพินิจ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าอุทุมพร ทรงดำรงตำแหน่ง กรมพระราชวังบวรสถานมงคล มหาอุปราชแห่งแผ่นดิน นับแต่นี้เป็นต้นไป